โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบผมอีกแล้วนะครับ โอเค เรามาเล่นดรีมลีกต่อเลยนะครับ มา โอเค โอเคลดเสียงหน่อย ไม่ลดให้อยู่แล้ว มา มาเร็วๆหน่อย โอ้เขา
Football as we know it has changed.
เริ่มใหม่นะครับ
Congratulations on becoming the owner of this fantastic club.
เริ่ม ใหม่
There's huge potential here,
อีกตัวไหม
but first task is to sign your team captain.
หาตัวอะไร โอ
The club scouts have compiled a shortlist of players for you to consider.
้ โอ้
Choose wisely, as you'll need all the experience you can get against some of the best teams in the world.
ตัวอะไร ดี
Good luck.
Nice. A look a shimmering glow. A feeling to think twice. A cry that she called alone.
เอาตัวไหนกันดี ตัวไหนกันดีนะครับ อืม ผมขอเอาตัว อืม คิดไม่ออก ตัวนี้แล้วกันนะครับ ใครไม่รู้นะ ไม่รู้จัก มีสั่งให้วิ่งด้วยนะโค้ชเรา อ๋อยิงฟรีคิกอ๋อ มา ตอนนี้เราได้เงิน มา เงินบาท เฮ้ยมีโบโลเตลลี่ โบโลเตลลี่ โบโลเตลลี่อยู่นะ ซื้อตัวโบโลเตลลี่หน่อย ตัวโบโลเตลลี่ โบโลเตลลี่ นี่ไงโบโลเตลลี่ ซื้อไปเลยนะครับ โบโลเตลลี่ โอเค เหลือเงินเจ็ดสิบบาท เอาไปทำอะไรดี อืมเรามาฝึกกันก่อนแล้วกัน เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาฝึกกันก่อน
First spent this
น้องสั่งรู้หมด นี่นะครับจะสอนวิธีปรับเป็นแบบหน้าเพราะมันไป นี่ถ้าเราเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับผมต้องเอาเป็นแบบบอลนะครับ อย่าอะไรไม่รู้นะครับ ผมต้องเอาแบบศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ มา นี่นะครับ ภาพก็จะเป็นแบบนี้ ก็ตามฟุตบอลไปเลย อือหือแต่ผมจะทำท่าจักรยานอากาศให้ดู โอเค อ๋อ อ่ะเรามาเริ่มเล่นกันก่อนเลยนะครับ โอเค
So we're off. Which way will this game go? It's with the defender now. Oh, determined challenge there.
อืม
Lovely.
หนึ่งนะครับ ตัวเทพผมตรงไหนเนี่ย อ๋ออยู่หน้าไปสลับกับไอ้นี่ อืม
Torres.
เอา
Really well played. No doubt there.
เย้ได้
That, that's a yellow card.
จุดโทษ
He'll need to be careful now. So much pressure.
นี่นะครับ ดู
Left the goalkeeper with no chance.
เข้าไปแล้วหนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์
A fairy tale start for this player.
หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์
A debut goal.
หนึ่งศูนย์ ดูครับยิงแบบนิ่มๆเข้าแล้วนะครับ
Well, that's been coming. He'll be pleased getting on the score sheet, but can he add to it? The players have finished celebrating and we're back underway. Oh, he steps up to steal the ball.
อุ้ยอีกแล้ว
He's onside here. Shoots sweetly.
เข้าไปแล้วสองศูนย์ นะครับ
No messing about there.
เย้
Clean finish.
อืม เพิ่งเริ่มแรกก็อย่างนี้แหละครับ
It's two nil. And we're back underway, but how will this team respond? Played in field. Great patience here.
ถ้าเราอยากกดสไลด์ก็กด A นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ อ๋อ อืม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาบอลปลาสุดรอ
Torres.
เอาไว้ส่งใครๆส่งเบาจัง
Oh, determined challenge there.
ส่งให้ใคร ส่งให้พี่ผมเหลืองนะครับ
The team strike possession again.
เอาส่ง ให้ใคร ส่งให้พี่ผมเหลืองที่นู้นนะครับ นั่นแหละ
Back.
ใส่มั่ง สไลด์ วิ่งวิ่งวิ่งอ่าเราวิ่งไวกว่า
Torres.
จะต้องคว้าแชมป์
Torres.
เข้าไปแล้วสามประตูต่อศู
This is a world-class finish.
นย์ อืม
three nil now.
งั้นเราก็ชนะแหละครับ
He showed a bit too much to the opposition there. They have the ball again. Well cut out.
เอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทันไอ้หนู นั่นแหละ
Played in field. Oh, and dispossessed there.
โอ้อาจารย์ไม่ฟาวอะครับ
Half time then. Will we get as much action in the second half?
โอเคหมด ครึ่งแรก เป็นตัวหน่อย แค่ตัวแค่หนึ่งตัวนะครับ
Well, let's see if the losing side can conjure something special up. They have a mountain to climb here. There's still forty-five minutes to play, and anything can happen.
เล่นชิงไว นะครับ
Torres, want to add to the good possession.
เล่นไวเล่นไวหน่อย อ้าว เบาเกินส่งเบาเกิน
They've won the ball back again.
อือหือ
Well cut out.
อือหือ อือหือ
He's onside here, and it's saved by the keeper.
อือหื อ ไม่เข้าได้ไง
And he's given possession away
เข้าไปแล้วสี่ประตูต่อศู
to place, and this is a world-class finish.
นย์ ต้องอย่างนี้สิครับ เนี่ย เปี้ยง
It's just one after the other with his team. The manager will be ecstatic. And he's won it back for his team. Torres.
หน้าตอกส้น อื
Well cut out. He did really well there.
อ เล่นแบบนี้ได้ไง เฮ้ยอย่าลบไอ้หนูอย่ากลัว
Oh, that's great determination.
วิ่งวิ่งสู้พัด
Torres. Torres! And it's saved by the keeper.
โอ้ ยไม่เข้านะครับ
That one has gone out of play. Let's see what comes of this then.
เอาให้เข้าไอ้หนู
Gets the shot in.
อือหือ ไม่เข้าได้เยอะจึงใส แปดสิบเอ็ด
Well intercepted.
เอ้ย เอ็งส่งไปให้ใคร
The goalkeeper.
เข้ามือโกเลยครับ ส่งไปพี่สุด รอ
Time.
พี่สุดรอรับไปได้
Oh, that, oh, that's good work by the defence.
โอ้ ล้ำหน้านะครับโอ้
Just offside.
นั่นแหละ
Well intercepted. Striker's ball.
นั่นแหละครับ อืออือ
Team swap possession again. Oh, determined. The shot's on. Good block there.
โอ้ย โอ้จะหมดเวลาแล้วเองจะยิงได้เหรอไอ้หนู
Well cut out.
หมดเวลาพี่ต้องยิงได้ก่อนดิครับ
Torres. Torres!
โอ้ไม่เข้านะครับ
Well over. Let's see that one again. Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now.
มา ดิมา มาดิ
And the officials indicated two minutes of stoppage time.
ยังไงเองก็ยิงไม่เข้าหรอก เราก็ชนะอยู่ดีอี อี
Oh, he did really well there.
เขาอยู่ใกล้หน้าโกมันก็ยัง
What an opportunity!
โอ้
Oh, so close there. It'll be interesting to see how close that actually was. It looked like it was going in.
หมดเวลาเฮ้อะ
And both teams have just about to hear the final whistle.
นั่นแหละ
The match has ended four nil.
นั่นแหละครับ
Some quality attacking football on display. A real captain's performance today.
โคสี่ ลูกสูงครับ อืม
Exactly what the manager wanted.
ครั้งแรกนะ โอ้ห้าสี่สิบเอ็ดนั้น ลำดับหนึ่งเลยนะครับ ดูครับลำดับหนึ่งอะเอาดิ ลำดับหนึ่งอะ อันดู ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย